สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper ในเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วทุกคนนั่นก็คือมีเทศกาลฮาโลวีนเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าในเทศกาลฮาโลวีนในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ เอ็น พี ซี ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าเขาจะขายอะไรให้เราบ้างนะทุกคนโอ้โหลิ้นพันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นดูหน่อยสิโอ้นี่ไงอุ้ยเดี๋ยวนะต้นไม้บัง ต้นไม้บัง เอ็น พี ซี นะครับโอเค อู้เขาแบกถุงหัวฟักทองมาเลยทุกคน ลองไปคุยสักนิดนึงนะครับ อืมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ในนี้มีโต๊ะทำงานซาวินนะครับผมเป็นโต๊ะทำงานรูปทรงศพนะครับที่ใช้สร้างเฟอร์นิเจอร์หน้าขนลุกต่างๆนะครับผม รู้สึกว่าใช้เหรียญฟักทองนะสิบเหรียญนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญใหม่ด้วยนะแล้วก็โต๊ะทำงานเนี่ยก็เพิ่งมีมาใหม่ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหีบหน้าขนลุกนะครับ หีบเอียดอาร์ตที่มีประโยชน์ในการเก็บของต่างๆได้ยินเสียงขู่เบาๆจากในหีบเอออันนี้ก็ใช้ห้าเหรียญทองนะครับผมเหรียญฟักทองอ่าประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโครงกระดูกประดับนั่นเองนะครับโครงกระดูกน่ากลัวชวนขนหัวลุกที่สร้างจากพลาสติกถูกๆเหมาะสำหรับการเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับห้องนะครับ นี่คือเหมาะกับการ <laughs> เหมาะกับการไว้ในห้องใช่ไหมเนี่ยโครงกระดูกอันเนี้ย <laughs> ทีนี้เราต้องหาเหรียญฟักทองใช่ไหมทุกคน ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ drop จาก monster หรือเปล่าจากเจ้ามนุษย์ถ้ำหรือเปล่านะครับเพราะว่าเทศกาลเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับพวกมนุษย์ถ้ำด้วยนะทุกคนมนุษย์ถ้ำก็จะแต่งชุดเป็นพวกฮาโลวีนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปที่มนุษย์ถ้ำก่อนนะครับทุกคน หุยทุกคนเจอแล้วนี่ไงทุกคนตอนนี้มนุษย์ถ้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนชุดเป็นธีมของฮาโลวีนแล้วนะครับนี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมลองยิงดูนะครับเผื่อได้ของนะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ดูดิสิโอ้ได้หน้ากากมาด้วยทุกคน ลองเดินดูแถวนี้หน่อยเด้นี่เรายิงให้หมดเลยนะครับ ดูซิว่าเขาจะ drop อะไรให้เราบ้างนะครับที่แบบว่าเป็น item กิจกรรมอะไรเงี้ยนะ โอ้ทุกคนดูไอ้ตัวโตดิ นี่ชุดอย่างเท่ ยิงไปเลย ตอนนี้ยังไม่มีอะไร drop มาให้ผมเลยทุกคน ก็จะมีแค่ของปกติทั่วไปเลยนะครับ หรือว่ามันไป drop จากมอนตัวอื่นวะ ก็ไม่น่าใช่นะทุกคนเนาะ ก็น่าจะ drop จากเจ้านี่เฮ้ย นี่ได้เป็นอ่า hood ผ้าขนหัวลุกมาด้วยนะครับคือรู้สึกว่า item ที่ อ่าจาก อ่าฮาโลวีนเก่าๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วอะไรพวกนี้พวกอ่าชุดต่างๆอะไรพวกนี้ที่ drop จาก อ่า monster เนี่ยก็น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับคิดว่าเขาเขาน่าจะไม่เอาออกนะ ตีไปครับเฮ้ยนี่ไงถุง นี่ไง เฮ้ย ได้เป็น figure ด้วยนะทุกคน นี่เลย figure มนุษย์ถ้ำหลอนนั่นเองนะครับ พวกนี้จะมี figure อะ <laughs> จะมี figure แจกด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้เราได้นี้มานะครับ ถุงของซาวินนั่นเองนะทุกคน นี่เลย ได้มาหนึ่งถุงแล้วนะครับ ลองเปิดดูไหม ชึบ ได้เป็นไรอะ ได้เป็น โอ้โห ลงพึ่งมันดาเฮียนด้วยนะทุกคน ลงพึ่งมันดาเฮียนเนี่ยเราก็สามารถไป spawn จุดลงพึ่งมันดาได้นะครับ ลงพึ่งมันดาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตฟาร์มถุงซาวินสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนหลังจากที่ไป ล่ามอนมาทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ลบของทิ้งไปเยอะเลยนะทุกคน ได้ถุงซาวินมาอยู่ที่สามสิบสองใบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูเลยนะครับผม ไปลองเปิดดูเลย ชึบ ได้เลยมา อันนี้โอ้นี่ไงทุกคน เป็นเหรียญฟักทองนะครับ เหรียญหน้าตาขี้เล่นที่สามารถนำไปแลกเป็นของน่าขนลุกต่างๆได้นั่นเองนะ แล้วเมื่อกี้ก็ได้เป็นเมล็ดกัมกินมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะ ช่วยเพิ่ม damage การขุดนะครับ สำหรับผลฟักทองกัมกินนั่นเองนะทุกคน ไปเปิดกันต่อเลยครับผม ชื่อเปิดเรื่อยๆเนาะ เปิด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 ดูทีว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอ้ได้เป็นหัวไอ้นี่ด้วยนะ หัวแฟรงเกนสไตน์ โอเค ดูกันสักนิดนึงว่าเราได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้รู้สึกว่าได้เป็นโคมไฟฟักทองมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นชุดต่างๆนั่นเองเนาะ ผ้าคลุมหนอนแดคูล่านะครับ แล้วก็เป็นหัวแฟรงเกนสไตน์นะครับ แล้วก็เป็นพวก ลูกกวาดต่างๆนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น เทศกาลฮาโลวีนปีที่แล้วเนี่ย ก็จะคุ้นตากับของพวกนี้นะทุกคนนี่จะได้เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค ทีนี้เราได้เหรียญฟักทองมาแล้ว แต่เราไปไอ้นี่กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ ไปแลกของดีกว่า ไป สวัสดีครับ เอานี้ก่อนเลยเนาะ เป็นโต๊ะทำงานซาวินนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เอาหีบได้ไหม เอากระดูกมาด้วย เอาหีบมาด้วยนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค โอ้โห สองอันด้วยเหรอ โอ้โห มาเป็นโลงเลยทุกคน กดเข้าไปดู อือหือ เดี๋ยวนะ มันเป็นหมวดของฐานทัพหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ มาที่อันแรกเลยนะครับทุกคน อันแรกก็เป็นสตูหน้าขนลุกนั่นเองนะ ที่นั่งที่สร้างจากไม้ต้องสาบ พร้อมคุณกลัวจนนั่งไม่ติดเลยนะทุกคน โอ้โห เป็นไง น่ากลัวมาก อันต่อมานะครับ เป็นโต๊ะหน้าขนลุกนะครับ โต๊ะเก่าที่เคยเสิร์ฟอาหารน่ากลัวต่างๆ ตัวตนของผู้กินอาหารเหล่านั้นยังคงหลงเหลืออยู่ โอ้โห ตรงนี้รู้สึกว่าใช้พวกเหรียญฟักทองด้วยนะ แล้วก็ใช้ลูกกวาดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับในการสร้างเนาะ สำหรับโต๊ะหน้าขนลุกนะครับ ต่อมาเป็นตู้แต่งตัวหน้าขนลุกนะครับ การใช้งานผิดๆหลายปีทำให้ตู้แต่งตัวมีสภาพอย่างที่เห็น หวังว่ามันจะดูแลเสื้อผ้าของคุณดีๆนะ โอ้โห ตรงนี้ก็ใช้ของทั่วไปนะครับทุกคน แต่ว่าล่างสุดเนี่ยจะต้องใช้ลูกกวาดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นอีกประเภทหนึ่งเนาะ ต่อมาเป็นคบเพลิงรากบิดเกลียวนะครับ คบเพลิงที่ดูเหมือนดวงประทีป หน้าขนลุกในถ้ำอันมืดมิดนะครับ อันนี้น่าจะสวยนะ ต่อมาเป็นพรมหน้าขนลุกนะครับผม พรมเก่าที่มีตาสัญลักษณ์ลึกลับอยู่ ผ่านพิธีการเข้าทรงมานักต่อนักแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากเลยแต่ละอัน ต่อไปก็จะเป็นกองเทียนนะครับทุกคน กองเทียนชุดเทียนสำหรับการตกแต่งหรือสร้างบรรยากาศเหมาะๆเมื่ออัญเชิญตัวตนอันชั่วร้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้คบเพลิงแล้วก็สลามนะครับผม ต่อมานะครับก็น่าจะเป็นพวกกำแพงนะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงหน้าขนลุกนะครับ ชิ้นส่วนกำแพงไม้ที่ดูน่ากลัว ตรงนี้ก็ใช้กำแพงไม้นะครับผมในการคราฟเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพื้นหน้าขนลุก พื้นสีเข้มที่ถูกเท้าอันชั่วร้ายเหยียบย่ำมาหลายปี <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นไม้นะครับผมในการคราฟพื้นหน้าขนลุกนั่นเองเนาะ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับโต๊ะคราฟของเรานั่นเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของหีบกันสักนิดนึงนะครับ หน้าตาของหีบเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย วางไว้เลย ชึบ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็สวยดีนะทุกคน นี่ก็ช่องก็ปกติเลยนะครับ เป็นหีบเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะทุกคน นี่ใส่หัวกะโหลกได้ปะ โอ้ ใส่ได้นะ ใส่เสื้อได้ไหม ใส่เสื้อไม่ได้ ใส่ได้แต่หัว นี่เลยประมาณนี้นะครับผม มันจะเหมือนกับตุ๊กตาของเราเลยนะทุกคน เนี่ย เหมือนไอ้ หุย มีเสียงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วางหีบ ชุบ แล้วตี โอ้โห มีเสียงด้วย <laughs> มีเสียงแบบร้องอี๊ดเลยนะเมื่อกี้ เนี่ยมันเหมือนไอ้ตัวนี้เลยนะทุกคน ใช่ปะ เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ แต่สีจะไม่เหมือนนะ เฉดคนละเฉดกันนะครับผม อันนี้มันจะออกขาวๆนะ แต่ไอ้ตัวที่เราเอามาจากกิจกรรมเนี่ยมันจะแบบออกสีแดงๆเข้มๆนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมได้ไอ้นี่มาอันนึงใช่ไหมเทวรูปอัญเชิญรวงผึ้งมารดานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีเทวรูปอัญเชิญ เอ้ย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน เผื่อว่ามันจะ drop อะไรแปลกๆมานั่นเองนะทุกคน ไปทุกคน ถ้างั้นไปเจอกันที่ลานบอสได้เลยครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเลยนะทุกคน ชึบ ดูหน้าตาหน่อยเซ ชวิง โอ้โห หน้าตาแบบเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้คือรวงผึ้งมารดาในรูปแบบของฮาโลวีนนั่นเองนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ตีเราเหมือนเดิมเลยนะครับ มาทุกคน เตรียมพร้อม let's go เลย ตีไปเลย อื้อ อื้อ ไปเรื่อยครับ อย่างว่าเนาะ ชุดเรามันแรง ตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ แล้วก็ระเบิด ตูม โอเค มาดูของกันสักนิดนึงนะครับผม ชึบ โอเค ในนี้ก็จะมีของที่ เป็นของกิจกรรมนั่นก็คือเป็นแหวนต้อนสาบซาวินนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีติดพิษลดการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองนะแต่ว่า damage หลักเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือสร้อยคอสังเวยซาวินนะตรงนี้ก็พลังชีวิต บวกสี่นะครับทุกคนเมื่อโจมตีระยะประชิดโดนนั่นเองเนาะแต่ damage เนี่ยก็จะลดทอนลงไปอีกนะครับลบไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่ทั้งแหวนทั้งสร้อยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเหลือพลังชีวิตเล็กน้อยหากได้รับ damage ถึงตายนั่นเองเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบโดนแบบตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ตายนั่นเองนะทุกคนประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับนั่นก็คือเป็น figure รวงผึ้งบรรดาเฮียนนั่นเองนะอันนี้ก็เป็น figure ของกิจกรรมนะครับผมประมาณนั้นเลยนะ โอเคทีนี้เราทุบกล่องได้เลยชุบๆเก็บของมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นหีบของกิจกรรมมาด้วยนะครับนั่นก็คือหีบโรงผึ้งบรรดาเฮียนนั่นเองนะตรงนี้ก็ เจ๋งไปเลยนะทุกคนนี่เก็บมาให้หมดชุบๆเรียบร้อยโอเคทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งห้องกันสักนิดนึงนะครับในธีมของฮาโลวีนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าหน้าตาออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงจะน่ากลัวไหมนะครับผมถ้างั้นก็ตัดไปตอนที่เสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผมโอ้ลิ้นพันด้วย เอาละครับทุกคนตอนนี้บ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่าสร้างนานพอสมควรเหมือนกันนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบ้านผมที่สร้างในธีมของฮาโลวีนในปีนี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย นี่เลยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับก็ใช้เป็น คบเพลิงนะครับผมสองอันนะจากฮาโลวีนนะครับแล้วก็พื้นกำแพงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของฮาโลวีนทั้งหมดเลยนะ มาในส่วนของข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารของเรานั่นเองนะนี่เลยเป็นห้องครัวฮาโลวีนนะครับทุกคนนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะครับแล้วก็กินข้าวด้วยนะอ่านหนังสืออ่านหนังสือก็ตรงนี้เลยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอมาข้างในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องหลักของเรานะนั่นก็คือตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับนี่นอนได้นะตรงนี้ก็จะประดับไปด้วยแบบหลุมศพหรือว่าตุ๊กตาที่เราได้มานะแล้วก็ใส่หมวกเป็นนี่เลยเป็นหมวกฟักทองให้เขานั่นเองเนาะก็ใส่นะครับมันจะเพิ่มแสงสว่างเลยนะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น figure ของโรงผึ้งบรรดาเฮียนนั่นเองนะที่เราไปตีมาเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับที่นั่งเล่นนี่ประดับด้วยอ่าพรมวงแหวนเวทนะทุกคนข้างในนี้ก็จะเป็นห้องคลังการเงินของเรานั่นเองนะโอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะครับในปีนี้เนาะก็ถือว่ามีของเยอะมากๆเลยนะครับมีของตกแต่งเยอะแยะมากมายนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาตกแต่งบ้านตัวเองให้เป็นธีมแบบน่ากลัวน่ากลัวขนหัวลุกอะไรอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดว่าใครแบบว่างๆเนี่ยสามารถทำเป็นไอ้นี่ได้เลยทุกคน สามารถทำสุสานได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากไม่อยากได้มากที่สุดนะทุกคน คืออยากได้แบบต้นไม้ที่มันตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะให้มาสักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ คือให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับ อ่าของที่ให้มาในเทศกาลฮาโลวีนนะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะว่าเราควรหาอะไรก่อนเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเข้าเกมมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีฟาร์มมนุษย์ถ้ำอยู่แล้วเนี่ยก็จะดีนะครับ เพราะว่าจะได้ฟาร์มพวกถุงสาบซาวินได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็ไปที่ไบโอมหินนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ไปตีพวกมนุษย์ถ้ำได้เลยนะครับ ทีนี้พอตีแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เป็นถุงซาวินมานั่นเองนะครับ ถุงซาวินเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยเราก็ เปิดได้เลยนะ มันจะสุ่มได้นะครับ สุ่มได้นู่นได้นี่นะครับ ได้ของเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้หลักๆที่เราจะเอาเนี่ยก็จะเป็นเจ้านี่นะทุกคน เป็นเหรียญฟักทองนั่นเองนะครับ พอเราได้เหรียญฟักทองมาแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ เอ็น พี ซี กิจกรรมเนาะ แล้วก็พูดคุยกับ เอ็น พี ซี กิจกรรมนะครับ แล้วก็แลกของได้เลยนะ ของแต่ละชนิดเนี่ยก็จะใช้เหรียญฟักทองที่แตกต่างกันไปนั่นเองเนาะ โต๊ะทำงานก็จะใช้สิบเหรียญ แล้วก็หีบหน้าขนลุกใช้ห้าเหรียญ แล้วก็ โครงกระดูกประดับเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่หกเหรียญนั่นเองนะทุกคน เหรียญตรงนี้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยน่าจะทั้งหมดเลยมั้ง ได้มาจากถุงซาวินนั่นเองนะครับ ที่ไปตีจาก monster มานั่นเองเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจตีเนี่ยก็ให้หามอสมานะทุกคน เป็นมอสหินนั่นเองนะครับ ดูตัวที่ผมก่อน อ๋อไม่มี เป็นมอสหินนะทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ถ้าเกิดว่าเราได้มอสหินมาเยอะๆเนี่ยเราก็ทำฟาร์มได้เลยนะครับ ต้องขึ้นไปข้างบนนะทุกคน ชืบขึ้นไปข้างบนเลย คือผมจะทำฟาร์มเอาไว้ด้วยนะทุกคน นี่เลยมาที่ซ้ายมือได้เลยนะครับ ชืบนี่เห็นไหมทุกคน ถ้าเกิดว่าเราทำฟาร์มไว้เนี่ย คือมนุษย์ถ้ำเนี่ยมันจะเกิดเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ให้เรามาตีมอนได้เลยนะ ทีนี้วิธีการทำฟาร์มเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะทำฟาร์ม auto ทำแบบผมก็ได้นะครับ นี่เลยก็คืออ่าตอนนี้มันมีการทำฟาร์มที่ค่อนข้างง่ายมากๆเนาะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับสำหรับการทำฟาร์มในครั้งนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคน นี่เลยประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีฟาร์มอยู่แล้วก็ไปฟาร์มที่ฟาร์มตัวเองได้เลยเนาะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ก็ยังไงทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นี้ก็กิจกรรมมาแล้วนะครับผม อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม